การลงทุนในปัจจุบันนี้นะครับได้เป็นเรื่องที่ง่ายมากที่จะเข้าถึงไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าคนชราก็ตามแล้วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้สิ่งที่เป็นประเด็นค่อนข้างที่จะไวรัลเลยก็คือเรื่องของบล็อกเชนหรือบิตคอยน์หรือเหรียญโทเค็นต่างๆนะครับวันนี้เราเลยได้เชิญ ผู้เชี่ยวชาญ หรือเปล่าเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านนี้นะครับมาคุยกับเราสวัสดีอาจารย์กิฟต์ครับ
สวัสดีครับ
เชิญอาจารย์กิฟต์ครับขอโทษเชิญอาจารย์กิฟต์แนะนำตัวกับผู้ชมหน่อยครับว่าตัวเองเป็นใคร
ไม่ได้ ตัวไง
เราไม่ต้องแนะนำตัวหรอ
ได้
เอาเป็นว่าเขาเป็นอาจารย์ผู้ทรงความรู้ท่านหนึ่งของมอนะครับ ใช่
มันอาจารย์หรือว่าไอ้จะเขาเรื่องเดียวแต่ว่าน่าจะต้องมานั่งเตรียมตอนแนะนำอาจารย์หรือเปล่า
ไม่อะไรหรอกมา อย่างที่ได้กล่าวถึงเรื่องของการลงทุนหรือว่าอะไรแบบนี้ไปแล้วครับ keyword หนึ่งที่เราได้พูดออกไปเมื่อกี้คือเรื่องของ Bitcoin กับบล็อกเชนซึ่งเราจะสังเกตได้ว่ามันเป็นสกุลเงินดิจิตอลอันหนึ่งถูกไหมครับเราเลยอยากจะให้อาจารย์ได้ลองอธิบายหน่อยว่าเงินดิจิตอลเนี่ยในทุกวันนี้ความหมายมันคืออะไรกันแน่ครับ
อ่ะเอางี้ก่อนเงินดิจิตอลคืออะไรสมมุตินะครับว่าถ้าเราอยากจะมีเงินดิจิตอลใช้กันเองนะที่จริงอ่ะวอสามารถเปิด Excel ขึ้นมาตอนนี้แล้วก็ทำ Excel 2 คอลัมน์แล้วก็ทำเงินดิจิตอลใช้เองได้เลยสมมติเราเรียกชื่อเป็นอะไรดีล่ะเป็น Math Charity Coin ก็ได้แล้วก็มีอันนึงเป็นมีชื่อว่ามีใครบ้างและอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นว่ามี Math Charity Coin อยู่เท่าไหร่บางทีเราก็อาจจะเปิดเป็นโปรโมชั่นว่าใครโทรเข้ามาตอนนี้เราก็จะมี Math Charity Coin แจกคนละหมื่นอะไรประมาณนั้นก็ได้แล้วก็ถ้าใครอยากจะโอน Math Charity Coin ให้ใครก็แค่โทรมาหาวอแล้วก็เดี๋ยวโอนให้คนนี้หน่อยวอก็มาอัปเดตบัญชีติ้งๆประมาณนี้ไป หรือในความเป็นจริงอ่ะเงินที่เราใช้กันในเกมสมมติเคยนึกออกใช่ป่ะเวลาเราไปเล่นเกมเราไปสุ่มกาชาหรือไปทำ quest demon แล้วก็ได้ตังค์มาอันนั้นอ่ะมันก็เป็นเงินดิจิตอลรูปแบบหนึ่ง
อ๋อ
ใช่แล้วหรือว่าจริงๆเงินธนาคารทุกวันนี้ในหนึ่งใน database ของธนาคารอ่ะมันก็เป็นเงินดิจิตอลนะครับเหมือนเวลาเราโอนเงินกันทุกวันนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะมีรถขนเงินจากแบงก์นึงไปแบงก์นึงตอนนั้นเขาก็แค่อัปเดตตัวเลขในบัญชีแค่นั้นเองว่าเอาเวลามีการโอนเงินกันก็เงินคนนี้ก็หายไปเงินคนนี้ก็เพิ่มขึ้นมา
อืม
ดังนั้นทุกวันนี้ในหนึ่งเงินที่เราไม่ได้จับต้องมาตรงนี้มันก็เป็นเงินดิจิตอลหมดนั่นแหละแต่ว่าเงินดิจิตอลรูปแบบนี้มันจะแตกต่างจากเงินดิจิตอลที่คนเขาจะพูดถึงกันตรงที่ว่าเงินดิจิตอลอย่างเงินในเกมหรืออย่างเงินถ้าเป็น Math Charity Coin เมื่อกี้หรือว่าเป็นเงินธนาคารอ่ะมันเป็นเงินดิจิตอลที่รวมศูนย์อยู่ก็คือว่ามีธนาคารมีเซิร์ฟเวอร์ของเกมหรือว่ามีคนคนหนึ่งอย่างเช่นวออย่างเงี้ยที่เป็นคนคอยคุมคอยรักษาความปลอดภัยว่าไม่มีใครมาแฮกไม่มีใครมาอะไรประมาณตรงนั้นได้ใช่
อืม แล้วถ้าจะพูดแบบนั้นนะครับเรื่องของแบบว่ามีคนคุมอยู่อะไรแบบเนี้ยความปลอดภัยแบบเนี้ยมันมีขนาดไหนอะอาจารย์ ของเงิน
ทีนี้ถ้าหากว่ามีอันนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับความปลอดภัยของเงินที่รวมศูนย์นะครับมันจะขึ้นอยู่กับคนที่เป็นศูนย์กลางนั่นแหละก็คือตราบใดที่ธนาคารยังอยู่เงินเราก็ปลอดภัยถูกป่ะหรือเวลาเราเล่นเกมมาตราบใดที่เซิร์ฟเวอร์ของเกมคนทำเกมยังอยู่เงินเราก็ยังอยู่ในเกมนั่นแหละตราบใดที่หรือตราบใดที่เรายังไม่โดนแบน <laughs> พูดถึงอีกอย่างแล้วกันดังนั้นเวลาที่เงินมันมีศูนย์นะมันก็จะมีเรื่องประเด็นตรงนี้มาอยู่ว่าเราต้องเป็นส่วนหนึ่งของระบบแล้วเงินของเราก็จะไปอยู่ที่ศูนย์กลางตรงนั้นแต่ว่าพอมันเป็นเงินดิจิตอลอีกรูปแบบหนึ่งใช้คำนี้ละกันที่ใช้คำว่าบล็อกเชนที่เขาพูดถึงมาทุกวันนี้มันจะเป็นเงินดิจิตอลแบบกระจายศูนย์และซึ่งความปลอดภัยของเงินดิจิตอลกระจายศูนย์นะมันจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนกลางที่คนที่เป็นคนถือเงินตรงกลางแหละ
อ่าครับ
ความปลอดภัยของเงินดิจิตอลบนบล็อกเชนอ่ะมันจะไปอยู่กับคณิตศาสตร์แทนเราเริ่มโยงเรื่องเข้ามาคณิตศาสตร์แล้วถูกไหม
อ่า
ทีนี้แล้วแล้วมันใช้คณิตศาสตร์ตรงไหนในการมารักษาความปลอดภัยนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเอาสั้นๆแล้วกันนะคือถ้าเวอร์ชันเต็มเดี๋ยวเราไปมันจะเป็นเลคเชอร์ไปแล้ว
อย่าเลยเราไม่ได้อยากให้ทุกคนลงเลคเชอร์ครับ
ได้ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ละกันก็คืออย่างระบบรักษาความปลอดภัยทุกวันนี้เวลาเราจะ login เข้าอีเมลอ่ะเราก็ใช้ password กับ username ถูกปะ
อ่าใช่
แต่ว่าระบบแบบนี้ถ้าเราเอามาใช้กับเงินอ่ะมันจะเหมือนกับว่าผมเอาแบบ ATM ให้วอลแล้วก็อันนี้บัตร ATM แล้วก็เนี่ย PIN นะฝากไปกดเงินให้หน่อย
อ่า
ซึ่งก็มันก็อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ระหว่างนั้นถูกไหม
เข้าใจ ใช่
ดังนั้นมันก็เลยจะใช้ระบบความปลอดภัยอีกระบบหนึ่งเขาจะเรียกว่าเป็น Public Key Crypto System แทน เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างเปรียบเทียบนี้ละกันจะไม่ไอ้นี่มากละกันนะครับสมมติวอลลองหรือว่าใครที่ดูอยู่ลองกดก็คิดเลขตามเลยก็ได้ก็คือลองสมมติ เลือกเลขขึ้นมาตัวหนึ่ง
อ่าครับ
อ่ะโอเคเอาบวกหนึ่ง
ครับ
โอเคนะเอาคูณสอง
ครับ
ตามทันนะเมื่อกี้ใครที่อยู่ลองกดก็คิดเลขตามได้นะเมื่อกี้เราเลือกตัวหนึ่งบวกหนึ่งนะแล้วก็คูณสองนะโอเคนะบวกหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็คูณห้า
ครับ
โอเคนะแล้วลบ15
ครับ
โอเคนะได้เลขเดิมแล้วก็มีศูนย์มาต่อท้ายถูกปะ
ใช่
นี่ถูกไหม
เฮ้ย
ใครที่อยู่ที่บ้านได้ใช่ไหมได้เลขเดิมแล้วก็ต่อศูนย์มาต่อท้าย
เออใช่ใช่
ก็แปลว่าไอ้ที่ทำไปทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันกลับมาที่เดิมอ่ะ
เออ
<laughs> ถูกไหมถูกไหม
ใช่ใช่
ดังนั้นถ้าผมอยากจะรักษาความปลอดภัยเอาระบบแบบเนี้ยผมก็แยกส่วนที่ตึ๊ดแล้วมันจะกลับมาที่เดิมอ่ะแยกเป็นสองส่วนผมก็มีการบวกหนึ่งคูณสองไปกองหนึ่งแล้วก็การบวก1คูณ5แล้วก็ลบ15เอาไว้อีกกองหนึ่งก็แปลว่าเราสามารถเอาการดำเนินการทางคณิตศาสตร์เมื่อกี้มารักษาความลับให้เราได้หรือที่จริงถ้าพูดจะเป็นทางการเนี่ยมันคือเราจะยืนยันตัวตนโดยที่เราจะไม่ระบุตัวตน อย่างสมมติอย่างนี้นะ ก็คือถ้าสมมติตัวอย่างเลยนะก็คือว่าผมเอา การที่เอาเลขมาบวก1คูณ2อ่ะกับการเอามาบวก1คูณ5แล้วก็ลบ15เมื่อกี้ผมแตกเป็น2ส่วน แล้วก็ถ้าสมมติผมจะทำอย่างนี้ก็คือผมเอาบัตร ATM ให้วอไปแล้วก็บอกว่ารหัสผ่านพินของผมอ่ะบวก1คูณ2ได้เป็นเลขนี้แล้วผมก็สามารถยืนยันตัวตนตรงนี้กับวอได้ถ้าวอเอาไปกดเงินอะไรประมาณนี้ได้แต่ว่าผมก็จะเก็บอีกชิ้นหนึ่งอ่ะที่เป็นความลับเอาไว้แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะไอ้การบวก1คูณ2อะไรเงี้ยมันก็จะซับซ้อนมันก็จะไม่ใช่ตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมามันก็จะซับซ้อนอะไรกว่านี้อย่างเช่นเวลาเราพูดถึงเส้นจำนวนนึกออกปะ
ครับซึ่งจำนวน
เส้นจำนวนโอเคนะที่เราเรียนเนี่ยเส้นจำนวนมันก็จะเป็นแบนๆแล้วก็มีเลข1 2 3 4อะไรเงี้ยถูกปะ
ครับ
แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะเคยถามเคยสงสัยไหมว่าทำไมเส้นจำนวนมันต้องตรงๆแบนๆทำไมมันต้องเป็นเส้น
ก็ไม่ได้สงสัยที่อาจารย์พูดก็ก็คิดได้ว่าน่าสนใจ
ใช่ไหมใช่ไหม ก็แบบว่าในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ต้องเป็นเส้นตรงแบนๆก็ได้เส้นจำนวนอ่ะมันสามารถโค้งๆไปยังไงก็ได้ซึ่งเส้นจำนวนที่บิตคอยใช้อ่ะสมการของมันคือ y กำลังถ้าผมจำไม่ผิดนะ y กำลังสองเท่ากับ x กำลังสามบวก7ถ้าพูดอีกในหนึ่งอ่ะนี่เป็นสมการที่แพงที่สุดในโลกพูดอย่างนี้ละกัน
แพงเลยเหรอ
คือใครที่ take log บน take discrete log นะครับบนสมการนี้ได้ก็จะได้บิตคอยทั้งหมดในโลกไปครอบครองพูดอย่างนี้ละกัน
โอ้ แฮกเกอร์คนไหนที่มีแววนะคะก็ ลองฟังฟังแล้วก็เอาไปคิดต่อเอาเผื่อจะสามารถทำได้เนาะแล้ว ในเมื่อพูดถึงบิตคอยน์ผ่านแล้วค่ะอยากให้โยงเข้าประเด็นเรื่องของ บิตคอยน์ halving นิดนึงก็คือการ ขุดเหมืองใช่ไหมว่ามันแบบคืออะไร
ใช่ ก็ที่เป็นข่าวกันปีนี้อ่ะเนาะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้แล้วกันสมมติว่าเราทำเกมขึ้นมาเกมหนึ่งหรือว่ามีเกมใหม่เปิดตัวขึ้นมาเกมหนึ่งประมาณนี้เราจะทำยังไงให้มีผู้เล่นเข้ามาเล่นบางทีเกมเขาก็ต้องมีแจกโปรโมชั่นมีแจกของมีกระชากมันมีส่งหยิบฟรีวันละอันอะไรประมาณอย่างนี้ถูกป่ะซึ่งตอนที่
อ่า อ่าอ่า
ซาโตชิเขาทำบิตคอยน์ขึ้นมาใหม่ๆประมาณนี้มันก็จะเป็นระบบ ไร้ศูนย์กลางถูกไหมนึกภาพว่าเป็นเหมือนหมู่บ้านที่ไม่มีตำรวจแต่แบบว่าลูกบ้านก็ต้องผลัดเวรกันมารักษาความปลอดภัยกันเอาเองซึ่งอันนี้ถ้าเราไม่มีของอะไรมาแจกเนี่ยเขาก็จะไม่มีมันก็อาจจะไม่มีคนมาใช้งานซึ่งถ้าไม่มีคนมาใช้งานระบบมันก็จะเหี่ยวแห้งตายไปถูกปะ
อ่าค่ะ
เขาก็เลยต้องมีระบบที่ว่าเราต้องมีการไหนๆเราก็จะให้ลูกบ้านมาดูแลกันเองอ่ะก็ต้องมีระบบให้ของอะไรลูกบ้านเข้ามานิดนึงให้หมู่บ้านมันจะได้เจริญเติบโตประมาณนั้นนึกออกปะซึ่งของที่เขาจะให้อ่ะคิดง่ายๆก็เป็นก็บิตคอยน์นี่แหละเพราะว่าเขาก็ไม่รู้จะให้อะไร
อ่า
ซึ่งจริงๆได้บิตคอยน์ทุกวันนี้ได้มันก็ พอมูลค่ามันเป็นล้านคนก็อย่างนี้ถูกป่ะแต่ว่าเมื่อก่อนอย่าลืมว่าตอนแรกๆมันยังไม่ได้มีคนมูลค่าอะไรคนก็ขุดบิตคอยน์ขึ้นมากันเล่นๆแต่ทีนี้ ประเด็นอย่างหนึ่งก็คือว่าแต่ว่าถ้าเขาแจกบิตคอยน์ไปเรื่อยๆอ่ะมันทำให้ระบบมันเฟ้อนึกภาพอย่างนี้สมมติว่า
อ่าค่ะ
ที่บ้านเราทุกคนนะครับที่บ้านเราทุกคนมีห่านทองคำไม่ใช่มีพิเศษมีห่านวิเศษอยู่คนละตัวละกันแล้วก็ทุกวันอาหารก็จะออกไข่ทองคำวันละฟอง
อ่าครับ
โอเคนะคือวันแรกเราได้ไข่ทองคำมาฟองนึงก็เอ๊ะดีใจได้ไข่ทองคำด้วยแล้วเลยวันนี้ถูกปะแต่ว่าพอผ่านไปทุกวันเราได้วันละฟองมาทุกวันมันก็จะกลายเป็นว่าแล้วก็ทุกคนก็ได้ไข่วิเศษมาไอ้ไม่ได้ไข่ทองคำมาฟองละวันทุกคนมันก็กลายเป็นว่าไข่มันก็หล่นลงมันก็จะกลายเป็นของเกินกันก็ดูไม่มีค่าถูกปะ
อ่าครับก็ตามเงินเฟ้อ
ดังนั้น ใช่ใช่ก็เป็นระบบในการเงินเฟ้อดังนั้นระบบที่ซาโตชิเขาทำเขาก็เลยกลายเป็นว่าเอางี้ละกันแทนที่ ใช้คำว่าห่านวิเศษเหมือนเดิมก็ได้ที่จะออกไข่วันละฟองทุกวันน่ะไข่มันจะลดลงเรื่อยๆวันนี้เราได้ฟองหนึ่งถูกป่ะวันพรุ่งนี้ได้ครึ่งฟองอีกวันนึงก็จะหั่นไปเหลือ1 ใน 4วันนี้ก็จะหั่นไปเหลือ1 ใน 8อันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราได้ไข่ทองคำมาน้อยลงก็จริงว่าไข่ทองคำมันก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วใครจะไปรู้การที่ไข่ทองคำมันได้น้อยลงเรื่อยๆอ่ะมันอาจจะทำให้ตัวไข่ทองคำอันนี้มันมีมูลค่ามากกว่าตอนที่เราได้ไข่มาวันละฟองก็ได้
อ๋อ
อันนี้มันก็เลยเป็นระบบว่าทำไมบิตคอยน์มันถึงต้องมีการหาวิ่งทุกๆ4 ปี จริงๆก็มีคนสงสัยเหมือนกันว่าทำไมมันต้องทุกๆ4
อ่า
ปีเพราะในความเป็นจริงอ่ะมันสามารถที่จะให้มันค่อยๆลดไม่ต้องลดแบบ ทีละครึ่งทีละครึ่งอะไรประมาณนี้ก็ได้คือบางคนเขาก็เดาว่าซาโตชิเขาก็อาจจะคิดว่าการที่มีอีเวนต์4 ปีครั้งมาดูเป็นอะไรที่ดูยิ่งใหญ่ดีเหมือนอย่างบอลโลกอะไรเหมือนโอลิมปิกอะไรประมาณนี้คือพอ4
อ่าโอลิมปิกอะไรแบบนี้
ปีครั้งก็เอาเป็นประโคมข่าวได้ทีหนึ่งถ้ามันเกิดขึ้นแบบเดือนละครั้งวันละครั้งมันก็ดูโหลโหลเกินได้อะไรประมาณนี้ไป
ธรรมดาไปอะเนาะ
แล้วก็ในหนึ่งอ่ะเพราะว่าไอ้บิตคอยน์ตอนนี้มันพอมันมีการ halving ก็แปลว่ามันสามารถพยากรณ์ได้ว่าสุดท้ายแล้วว่ามันจะมีบิตคอยน์ที่ถูกผลิตขึ้นมาเท่าไหร่คือวันอย่างถ้าผมเปรียบเหมือนห่านทองคำเมื่อกี้ถ้าสมมติเอาวันนี้เราได้ไข่วิเศษมาไม่ใช่พิเศษเมื่อกี้ชอบพูดสับกันทุกทีเลยไข่ทองคำกับไข่วิเศษถูกป่ะเมื่อกี้พูดอะไรนะห่านทองคำถ้าวิ่ง
ไข่ทองคำไข่ทองคำ ไข่ทองคำไข่ทองคำอ่ะ
โอเคแต่ถ้าสมมติวันนี้เราได้ไข่
ทองค
ทองคำขึ้นมาหนึ่งหม้อถูกไหมพรุ่งนี้ได้ครึ่งฟองเรียกว่าได้1/4 1/8 1/6ไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วว่าตัวเลขตรงเนี้ยมันจะเป็นอนุกรมทางคณิตศาสตร์เรียกว่าเป็นอนุกรมเลขาคณิตเราสามารถเอามาหาผลบวกได้สุดท้ายแล้วว่าผมคำนวณพยากรณ์ล่วงหน้าได้ว่าไปจนถึง
ำอ่ะ
โลกแตกเราก็ได้ไข่ทองคำมารวมทั้งหมดอ่ะ2 ฟองแค่นั้นเองจาก1บวก1ส่วน2บวก1ส่วน4อะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆไปนะครับ
ก็ประเด็นต่อมานะครับอาจารย์อยากจะถามว่า ในเมื่อบิตคอยน์มันเป็นอะไรที่เราก็เห็นทุกคนก็เห็นมันเป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรแบบเนี้ย ทำไมมันถึงแฮ็กไม่ได้เพราะว่าอีคุณซาโตชิเก็บโค้ดไว้แบบดีมากขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่ายังไง
อ๋อเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมองอย่างนี้แล้วกันก็คือความปลอดภัยอ่ะมันมีอยู่2แบบก็คือมันมีความปลอดภัยรูปแบบที่เพราะว่าเราเก็บเป็นความลับเหมือนอย่างเช่นผมมีของผมก็เอาไปใส่ตู้เซฟถูกปะมีความลับว่าอุ๊ยอันนี้เราก็อยู่ในตู้เซฟอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้รหัสเป็นอะไรก็ไม่รู้อะไรประมาณนั้นเป็นระบบการรักษาความปลอดภัยด้วยการพยายามปกปิดแต่ว่าบิตคอยน์ตรงนี้มันจะต่างกันนิดนึงตรงที่ระบบหลักๆของมันเป็นการรักษาความปลอดภัยด้วยการเปิดเผย นึกภาพว่าเหมือนอย่างตัวอย่างเดิมเมื่อกี้เราอยู่กันเป็นหมู่บ้านถูกป่ะผมก็เอาประวัติเนี้ยไปวางไว้กลางหมู่บ้านแล้วก็ใครเดินไปผ่านมาก็เห็นแล้วก็มีสำเนาแจกด้วยซ้ำทุกคนก็ได้สำเนาไปคนละใบสองใบอะไรประมาณนั้นดังนั้นไอ้ตัวประวัติการโอนบิตคอยน์ประวัติว่าใครมีบิตคอยน์เท่าไหร่ตอนนี้มันก็เลยจะกลายเป็นว่าทุกคนก็จะมีคนละสำเนาไปถ้าหากว่ามีใครแอบไปแก้อะไรตรงนี้มันก็ไม่เหมือนกับคนอื่นก็จะมีการจับได้แล้วก็ตัวโค้ดของ Bitcoin เองอ่ะซาโตชิก็เปิดเป็น Open Source ไว้ด้วยซ้ำก็คือทุกคนสามารถเข้ามาดูเข้ามาตรวจสอบแล้วก็เข้ามาเช็คอะไรตรงนี้ได้
ก็คือประมาณว่าก็ให้ทุกคนที่เป็น user เนี่ยร่วมกันแบบเห็นทั้งหมดแล้วก็
ใช่
ถ้ามีอะไรเปลี่ยนไปนิดนึงก็ดูออกเลยว่าอะโกงนะอะไรแบบนี้แน่ๆถูกไหม
ใช่
งั้นถ้าแบบเนี้ย user อะค่ะเข้าไปตรวจสอบเข้าไปอะไรแบบนี้ได้ มันจะมีแบบ user สามารถเปิดเป็นบิตคอยของตัวเองอะไรแบบนี้ได้ไหมอะอาจารย์
จริงๆก็ได้ก็คือเหมือนแบบว่าผมก็ก๊อปมาทางโค้ดแล้วก็ไปทำบิตคอย
แบบว่า
2.0 อะไรประมาณขึ้นมา
ของตัวเองไปเลย
ใช่ใช่ที่จริงก็ทำได้เหมือนกันแล้วก็จริงๆมีคนทำเยอะแล้วด้วยซ้ำคือจริงๆอย่างตัวอย่างหนึ่งก็จะเป็นอย่างเหมือนอย่างโดชคอยประมาณเนี้ยอย่างเหรียญมีมตั้งแต่ก็คือเป็นบิตคอยตั้งแต่ก็มาแค่โค้ดนิดๆหน่อยๆประมาณนั้นเอาแต่ทีนี้แล้วถามว่าเอ๊ะทำไมคนถึงไม่
อ๋อ
flood ตลาดด้วยเหรียญบ้าๆบอๆอะไรประมาณนี้ซึ่งความจริงผมมองอย่างนี้แล้วกันก็คือสมมติตัวอย่างอย่างนี้นะครับก็คือเหมือนกับว่าสมมติว่าวันหนึ่งที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กเปิดเกิดใจดีขึ้นมาแล้วก็เอาตัว source code ของ Facebook เนี่ยเปิด Open Source เลยแล้วก็แปลว่าพวกเราทุกคนสามารถมี Facebook เองที่บ้านคนละอันก็ได้
เป็นเซิร์ฟเวอร์ของตัวเอง
แล้ว ใช่ใช่แล้วก็สามารถยิง ad ได้ด้วยก็คือสามารถผมอยู่มาวันหนึ่งผมก็สามารถเอาไปดาวน์โหลดโค้ดที่มาร์คมาแล้วก็ทำ
อ่า
Facebook ของตัวเองขึ้นมาอันหนึ่งแล้วก็เปิดให้คนมาใช้แล้วก็ขาย ad ด้วยซ้ำหรือว่าสามารถแบบว่ามีรายได้จากตรงนี้ได้ด้วยซ้ำแต่ว่า Facebook ของผมกับ Facebook ของวอมันก็จะไม่ได้เชื่อมกันแปลว่า Facebook มันก็จะเป็น user ของใครของมันถูกป่ะมันก็เลยจะกลายเป็นว่าถึงแม้ว่าเราผมจะสามารถก๊อป Bitcoin ก๊อป Facebook ตรงนี้มาได้ก็จริงแต่ด้วยความที่มันไม่มีคนมาใช้ของเรา มันก็เลยจะไม่มี value อะไรตรงนั้นขึ้นมา
อ่า
ในหนึ่งอ่ะ Bitcoin เขาก็เลยจะเปลี่ยนเหมือนกับเป็น community project อ่ะที่มันจะมี value ได้เพราะมีคนมาใช้ยิ่งเยอะยิ่งดีอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ไป
อ๋อ ครับ แล้ว ถ้าอาจารย์พูดถึงขนาดที่ว่าบิตคอยอะ value ของมันขึ้นอยู่กับคนอะไรแบบเนี้ยในส่วนตัวของอาจารย์แล้วคิดว่าอนาคตของบิตคอยอะมันจะเป็นยังไงบ้างครับต่อจากนี้
อันนี้ก็เป็นพูดอันนี้เป็นอาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับก็คือตัวเวลาคนเขาพูดถึงทุกวันนี้มันก็จะเป็นการเงินแบบเดิมถูกป่ะก็จะเป็นการไปธนาคารมีเงิน fiat เป็นเงินธนบัตรอะไรประมาณนั้นไปกับเป็นเงินที่เป็นเงินบล็อกเชนประมาณนั้นไปซึ่งก็จะเป็นโลกสองใบบางคนก็เอ๊ะต่อไปมันจะอันนึงมา take over อีกอันนึงหรืออันนึงมาจะ take over อีกอันนึงหรือเปล่าหรืออันนึงมันจะรวมกันไปหรือเปล่าแต่อันนี้ถ้าเป็นมุมมองของผมก็คือมันก็อาจจะดำเนินของมันต่อไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆก็ได้อย่างบางทีผมก็บอกที่บ้านว่าเอ๊ะอย่ามาใช้เงินแบบว่าบนบล็อกเชนเลยเดี๋ยวจำ password แล้วตังหายอะไรประมาณนั้นคือบางคนก็มีเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับแบบว่ามีบิตคอยน์แล้วก็เอาทำรหัสผ่านหายเอาทำแบบว่า แบบว่าเผลอ
ลืม user นู่นนี่นั่น
ใช่ เผลอเอาฮาร์ดดิสก์ไปทิ้งอะไรประมาณนี้แล้วก็เอาบิตคอยน์หายหมดเลยซึ่งถ้าเป็นในโลกจริงอ่ะเราก็อาจเดินไปธนาคารแล้วก็อุ้ยตายแสดงตัวตนแล้วเขาก็อาจสามารถทำอะไรให้เอาเงินคืนมาให้เราได้อะไรประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นบิตคอยน์เนี่ยปัญหาก็คือมันก็จะหายแล้วหายเลยประมาณนั้นไป ซึ่งจริงๆที่ผ่านมาหลายๆปีตอนเนี้ย เราก็เห็นว่าเงินของเก่ากับเงินแบบว่าบนบล็อกเชนมันก็ยังอยู่ด้วยกันไปมันก็ไม่เหมือนบางทีก็อาจจะมาเจอกันหาแบงก์ก็จะมีมาลองใช้บล็อกเชนตรงนี้บ้างเราก็อาจจะมีการทำเงินดิจิตอลอะไรประมาณนั้นบ้างซึ่งมันก็สามารถอยู่ของมันได้บางทีอาจจะไม่ได้มาอย่างใดอย่างหนึ่งมาแบบว่าเทคโอเวอร์ซะทีเดียวอาจจะเป็นเรามาบางครั้งเราก็มาเจอกันแต่เราก็อยู่ของเราไปอะไรประมาณนั้น
โอเคค่ะก็มองว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับการใช้เงินหรือว่าการลงทุนในอนาคตละกันนะคะ
ใช่ ใช่
โอเคสำหรับวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ นานแล้วก็ได้อะไรไปเยอะแล้วแบบนี้ขอบคุณอาจารย์กิ๊ฟมากเลยนะ
ใช่
แต่ก่อนจะจากกันไปผมมีคำถามส่วนตัวเล็กๆน้อยๆอะค่ะอาจารย์สักนิดหนึ่งนะคะ คิดว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาทเราจะได้ไหมครับในเร็ววันนี้
มีตายถ้าเป็นเรื่องนี้ที่ผมแบบว่า ขอบายดีกว่า